ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาอยู่กับรายการ BKMTH Channel นะพบเกมชื่อว่า Roblox ใน Demon Slayer นะครับผมดาบพิฆาตอสูร ในฉบับ Roblox กันนะครับผมว่า อาจจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะผมเดี๋ยวเราจะเล่นตั้งแต่โอ้โหเลเวลแรกเลยเดี๋ยวผมดูกันเลยว่ามีอะไรให้เราทำอะไรได้บ้างเนี่ยผมก่อนอื่นอันนี้จะเป็นตั๋วหมุนฟรีเหรออันนี้ตั๋วหมุนฟรีใช่ไหม โอ้ ได้รับ speed ไวขึ้นใช่ไหมโปรไฟล์เรานะฮะ อ๋อ อันนี้คือเป็นตัวละคร เฮ้ย มีตัวละครก็ตามในเรื่องเลยนะครับผม โอ้อันนี้จะเป็นตัวแรสุด <laughs> มีอากาศะด้วย โอ้เยี่ยมจริงๆเนี่ยผมออกแบบมาได้ค่อนข้างจะดี อันนี้สีแดงที่เราเห็นอยู่ด้วยเป็นได้กลิ่นอสูรนะครับผม นี่กลิ่นอสูรอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะแล้วมันให้เรา มีอะไรให้เราน่าสนใจมากเนี่ยผม อันนี้คือดวงวิญญาณใช่ไหม ไว้สุ่มตัวละคร อ๋อ นี่ไง ซื้อตัวละครได้ด้วย เอ้ยเดี๋ยวค่อยไว้ที่หลัง อันนี้คือ costume นะผม อันนี้สัตว์เลี้ยง <laughs> ไอ้นี่มันไอ้หนูล่ำนี่หว่า น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ตามอสูรไปเลย อันนี้มี buff ที่เราให้มาเมื่อกี้นี่ไง เดี๋ยว ใจเย็นนะ อันนี้ buff ที่เราให้มาก็จะมีวิ่งไว8 นาทีใช่ไหม เฮ้ยมีเสียงเพลงด้วย จะติดลิขสิทธิ์ไหมนอกดคิวนี่ไงปานที่หนึ่ง นี่ไงนี่ อันนี้คือเราฟาร์มนะผม แล้วก็ได้หินวิญญาณมา อย่า อสูรคิวไก่ จ้า เฮ้ยเขาทำเอฟเฟกต์โอเคอยู่แล้วผู้ชม มันอสูรไม่ทำอะไรเราเลยเหรอ อ๋อ อันนี้คือเป็น ตีแล้วก็เอาไปอธิษฐานในการสุ่ม โอเค รู้เรื่องนะฮะผม ก็คือเราฟาร์มได้สบายเลยดิจังหวะนี้ นี่เรายังเลเวล1อยู่นะครับผู้ชม เดี๋ยวเราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะเพื่อไปสุ่มของนั่นเอง ชั่ว ตอนนี้ได้200เลยผม เดี๋ยวเราฟาร์มสัก 1,000 แล้วกันนะเดี๋ยวผมตัดไปช่วงที่ผมได้สัก 1,000 แล้วกันแล้วก็ไปสุ่มอธิษฐานนะฮะ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มมาถึง 1,000 เลยนะครับผม ที่เราจะต้องมาสุ่มตัวละครกันนะครับผม อันนี้จะมี rate ให้เราสุ่มอะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้จะเป็น ของที่ต้องเติมแน่เลย อันนี้ที่เราสุ่มมา 10% ทุย 0.10% ที่จะได้อากาศะนั่นเองเดี๋ยวผมอยากได้ <laughs> ลิงโกคูมากเลย เอาลิงโกคูไหม ไปหนึ่งอัน เปิดมาปุ๊บคืออะไรอ๋ออิโนสุเกะนะฮะ100ไปเลย อีก100โอ้ อาซึมะเซนิสึ นะฮะเอ้ยทันจิโร่เอามา up level เหรอ ของอิโนสุเกะนะครับผมเราจะได้ตัวตำนานตอนไหนเนี่ย อันนี้การันตีด้วยนะ300คือการันตีได้ตัวตำนานนะครับผมผู้ชม นี่ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาฟาร์มก็ไปเติมกันใช่ไหมเฮ้ยแต่ผมต้องสายฟรีสิวะมันต้องมา ตำนานน่ะอ๋อ อิโนสุเกะเลเวล4จะได้ปั้นอิโนสุเกะก็อ๋อ อิโนสุเกะมารัวๆเลย เอ้ย โคจิชิโนบุได้ชิโนบุว่ะเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยนะตอนนี้เราก็เลือกเป็นชิโนบุไปก่อนแต่มันเลเวล1อ่ะคือมันต้องปั้นก่อนนะครับผมจบในการสุ่มเพื่อปลดล็อก skill นั่นเองแต่ว่าอิโนสุเกะเนี่ยโอเคจริงด้วยนะคุณผู้ชมก็คือ สุ่มตัวละครเพื่อมาปลดล็อกนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปทำอะไรสักอย่างนะดูภารกิจต่างๆก่อนเดี๋ยวว่าจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะฮะอันนี้ปลดล็อกเลเวล20นะฮะ ในการทำภารกิจในเรื่องใช่ไหมนี่ ก็คือเกมนี้มันจะต้องฟาร์มสินะโอเค เดี๋ยวเราไปหาโค้ดก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตัดก่อนแป๊บนึงนะฮะ
Burger, cheeseburger, Big Mac, Whopper.
โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมได้ใส่โค้ดในการฟาร์มแล้วได้ดวงวิญญาณเพิ่มนะครับแล้วก็ล่าสู่ได้สบายใจเลยทีนี้ มาเลยเดสเกะ กด E นี่โอ้โห400ได้116ทุยได้116ย่า อุ้ยแรงมาก อินโนสุเกะก็แรงอยู่เนี่ยใช้ได้อยู่นะผมอันนี้สู้กับบอส oh my god แต่บอสมันยังไม่ตีเราเหรอ <laughs> เลือดบอสคุณผู้ชมดูเลือดบอสโคตรเยอะ มันจะตายตอนไหนเนี่ยมูซันล่างสุดท้าย คือเราต้องฟาร์มก่อนใช่ไหมเราไปฟาร์มก่อนดีกว่าคุณผู้ชมผมว่านะถ้าเกิดเราไม่ฟาร์มเนี่ย มันจะไม่เก่งนะฮะขนาดสุ่ม rate มันยังเกลือเลยเหลือจะเชื่อตอนนี้ก็เล่นไปก่อนนะครับผมแล้วก็ไปค่อยไปสุ่มกาชาแล้วเอาหุ่นวิญญาณเยอะที่สุดนะครับผมเดี๋ยวผมฟาร์มเสร็จเดี๋ยวผมอะไรต่างๆเดี๋ยวก็ไปตัดไปดูคลิปที่ผมเปิดกาชากันต่อเลยนะครับ
1 hour later.
ครับตอนนี้เรามาอยู่กับดวงวิญญาณ 113,700 กันแล้วนะครับผมในการที่เราต้องมาสุ่มอธิษฐานตัวละครนะครับผมเงื่อนไขคือมันมีอยู่ว่าแต่ละด่านนะครับผมตัวละครใดตัวละครหนึ่งเนี่ยจะต้องเลเวลประมาณ 20นะครับผมถึงจะทำ quest ต่างๆได้แล้วก็ไป map อื่นได้นะผมซึ่ง อย่างเช่นนะครับผมเนี่ย quest ของเนซึโกะเนี่ยผมต้องปลดล็อกเลเวล 20 นะครับผม ก็คือตัวละครใดตัวละครหนึ่งเนี่ยผม รู้สึกว่ามันจะมี quest อันที่เป็นเวล 13 ตรงนู้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นสุ่มนะฮะทำการสุ่มตัวละครให้มันได้เวล 20 ก่อนนะครับผมว่าตัวอะไรก็ได้ <laughs> ให้มาถึงเวล 20 แต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นตัวแบบ ละครธรรมดาแน่ๆเลยเนี่ยเช่นเนี่ยผมที่ผมสุ่มไว้แล้วเนี่ยผมคือผมสุ่มเพื่อไปฟาร์มนั่นเองรอบที่แล้วเนี่ยผมแน่ๆผมได้เรนโงคุมา นะเจ้าชายแห่งโดนัทอีกแล้วเลเวล 5 มาคือเป้าหมายผมก็คือทันจิโร่ร่างนี้ผมร่างปานตะวันหรือเรนโงคุนะผมให้เลเวล 20 นะผมแต่เป็นไปได้ก็เอาตัวธรรมดาเลเวล 20 ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มทีหลังโอเคเป้าหมายแล้วก็คือไปสุ่มกันก่อนนะครับผมให้แต่ละตัวเลเวล 20 เอาละเราจะสุ่มอัตโนมัติกันไปเราจะไปดูกันว่าเราจะได้เรนโงคุหรือไม่ครับสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมจะได้มีสีทองหรือเปล่าเราคิด ได้สีขาวเอ้ยเรโงคุอีกแล้วโอ้เลเวล8มาถึงก็เปิดได้เรโงคุอีกแล้วนะผมแต่รู้สึกว่าอากาศะเนี่ยและเอ้ยเป็นตัวที่แรงที่สุดนะผมน่าจะเป็นสีแดงนะครับผม สีแดงฮะดวงวิญญาณสีแดงตอนเมื่อกี้เราได้เรโงคุเลเวล8แล้วใช่ไหมเลเวล8แล้วแหละเป้าหมายคือต้องเวล20นะฮะ ถึงเราจะไปด่านอื่นกันต่อได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตัดไปช่วงที่เราได้ตัวละครใดตัวหนึ่งเป็นครบ20แล้วผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับครับผู้ชมตอนนี้ก็มาที่เราได้ครบ20นะครับผมเลเวล20กันแล้วนั่นเองเนี่ยผมจาก 100,000 ที่มีดวงวิญญาณตอนนี้เหลือ445นี่ครับผมโอ้โหสุ่มกว่าจะได้นะครับผมแล้วก็เราจะมาอัปเดตนะว่าเราได้อะไรบ้างนี่ครับผมปานตะวันนะครับ ทันจิโร่นะครับผมเลเวล21แล้วก็ได้อากาศะมาโอ้โหดวงดีมากได้2ตัวติดด้วยนะครับผมมันอัตรา 0.0.1 เองนะครับผมแล้วก็ได้กินยูครับเวล21นะครับผมแล้วก็เรนโงคุเคียวจูโร่เวล20นะครับผมแล้วก็จะมี20นะครับผมนี่20หมดเลยก็คือตัวละครไม่ถึง30นะครับผมแต่ว่าก็ตัวละคร20เกือบทุกตัวยกเว้นอากาศะเพราะว่ามันสุ่มยากมากเลยผมเราจะมาเล่นกินยูดีกว่านะครับผมรู้สึกว่ากินยูก็โหดเหมือนกันนะ โอเคเพราะว่ามัน ตำนานแล้วเวลเยอะสุดละ จัดมาเนี่ยผมแล้วนี่ quest ก็ขึ้นแล้วนะผม quest ขึ้น3 ขีดทุย3นะครับผม3เส้นทางเลยนะว่าเราจะไปทำอะไรก่อนแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมเราขออนุญาตใส่ skin <laughs> เพื่อเพิ่ม damage นะครับผม โอเคนะครับผม quest แรกเราทำอะไรก่อนดี เดี๋ยวขอไปดูก่อน อันนี้จะเป็นอะไร งานส่งนะครับผมอะไรอะ tag earn soul ส่งของเพื่อไปฟาร์ม โอเคส่งทันจิโร่ไป ส่งไป เปลี่ยนเสื้อผ้าอ๋อนี่คือร้านค้าเปลี่ยนเสื้อผ้าโอเค เดี๋ยวเราอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะอันนี้เป็น quest เสื้อผ้าใช่ไหมไม่ใช่ quest เสื้อผ้ามันให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ซื้อ skin เสื้อผ้า พูดอะไรกูเนี่ย โอเค มาอันนี้เป็น pet shop ครับผมอันนี้คือ pet shop ใช่ไหมโอ้สัตว์เลี้ยงอุ้ยแพงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ใครเล่นถึง100 ล้านนี่สุดยอดมากฟาร์มตาเหลือกอันนี้ pet upgrade โอเคไอตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมน่าจะไม่มีอะไรแหละแต่เราจะข้ามไปตรงนู้นนะครับนี่เราปลดล็อก20แล้วนะครับผมแล้วก็สามารถมาสู้กับพวกนี้ได้แต่ว่า bot มันยัง เขายังไม่อัปเกรด bot ให้มันตีได้นะครับผมเราก็ต้องรอเขาอัปเดตนั่นเองนะโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการมาก นี่ไง เหมือนว่าถ้าเกิดเราเวลปลดล็อก20มันน่าจะมีอะไรให้เราทำมั่งเดี๋ยวดูขอดูก่อนแล้วกันนะครับผมผู้ชม เอ้ยอันนี้กล่องอะไรอะ อู้ แรงเหรอ อันนี้คือแรงเนี่ยแปลว่ามันมี PVP แน่เลยหรือเปล่านี่ อันนี้คือด่านนะผมด่านหมาซูซามารุอย่างนั้นเหรอในรถไฟ นี่แน่ อ่ะชนะแล้ว <laughs> อะไรวะ ง่ายจัง You got a thunder นะผมเลเวล1มันคือ skin เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะเขาเรียกว่าอ๋อ มันปลดล็อกไอ้นี่นี่ว่าใส่พวก Attack แล้วก็โอ้ Attack เพิ่ม200นะฮะ อันจะเหมือนเป็นดาวปลดล็อกนะครับผมโอ้ยหมีด้วยสุดยอด เพราะว่ามันเริ่มผมว่ามันเริ่มยากขึ้นแล้วว่ะผู้ชม มันต้องมีสัตว์เลี้ยงแบบเพิ่ม damage ด้วยเนี่ย แต่ rune เรายังไม่ work เท่าไหร่ นั่นเองนะ ไปต่อได้เหรอเนี่ย โอ้โห โอเค มาถึงไอตัวที่เลือดเยอะที่สุดในเกมแล้วมั้งไอตัวเนี้ย 300,000 ตีเป็นหมื่นครับ อันนี้ดอกละ70,000เอ้ย 7,000 70,000อะไรวะ อะไรของผมเนี่ย ไม่ทัน โอเค หมดเวลาเรียบร้อย เดี๋ยวผมขอดูอะไรแบบไอ้น่าจะเป็นต้องมีตัวละครเลเวล 50 นะผมถึงจะไปอีกฝั่งหนึ่งของ monster ได้นะผมก็จะปลดล็อกแต่ละด่านนะเนาะมันฟาร์มแล้วก็เก็บด่าน ก็ค่อนข้างจะสนุกอยู่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอมันต้องรอเขาอัปเดตก็มีประมาณนี้แหละ ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะ คลิปหน้าผมน่าจะไปฟาร์มเอาสัตว์เลี้ยงมาแล้วก็ไปสู้กับบอสนั่นเองนะผมตอนนี้ผมก็สุ่มตัวละครก็ได้ประมาณเวลประมาณนี้ก่อนนะผมเดี๋ยวผมไปเก็บฟาร์มไล่ฟาร์มก่อนมันจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ
Fortnite Battle Pass. I just shit out my ass, booted up my PC, 'cause I need to get that Fortnite Battle Pass. I like Fortnite, did I mention Fortnite? I like Fortnite.